ทำไมถึงเลือกเป็นทูน่าครับอาจารย์ซาดียังไงฮะ
จริงๆทูน่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนึ่งหาง่าย
อ่าเป็นกระป๋องเราซื้อมาได้เลยนะ
ใช่ไหมคะ ใช่เก็บไว้ได้นานซึ่งข้อดีตรงนั้นคือเวลาเรายุ่งๆไม่มีเวลาเนี่ยตรงนี้เหมาะ
ครับใช่ เออ ครับอืม
นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือมันมีวิธีในการเลือกเวลาเลือกทูน่ามันมีหลายแบบถ้าเราเคยสังเกตถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อใช่ ในน้ำแร่ในน้ำเกลือในน้ำมันโน่นนี่เต็มไปหมดเลยเออต้องเลือกยังไงดีครับหรือหรือหรือเป็นแบบเป็นก้อนกับเป็นเป็นแซนด์วิชทูน่าอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า ถูก ใช่ค่ะ จริงๆใช่มันก็มีหลายแบบ อย่างของเราเนี่ยของเราวันนี้เราอยากจะเน้นสุขภาพใช่ไหมคะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเราก็เลือกแบบที่อยู่ในน้ำแร่
อ่า ครับ
เพราะอะไร เพราะว่ามันมีน้ำมันน้อย
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือถ้าอยู่ในน้ำเกลือเขาก็จะมีเกลือและมีโซเดียมเพราะฉะนั้นเราก็จะลดตรงนั้นหมด
เค็มอีก อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบน้ำแร่เนี่ยถือว่าดีที่สุด
ครับ ก็จะเป็นรสชาติทูน่าเดิมๆธรรมชาติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าครับในน้ำแร่นะครับอันนี้สำหรับคนที่มีอาการโรคหลอดเลือดสมองอยู่อ้าวได้เสร็จแล้วขั้นตอนทำไงบ้างครับ
น้ำแร่ ง่ายๆเลยค่ะแรกๆทำน้ำยำก่อนเป็นเครื่องปรุงก่อนนั่นเอง
ฮะ ทำน้ำยำก่อนอ่าฮะ
แค่นี้แหละค่ะพอเราปรุงให้เข้ากันปุ๊บ
คนให้เข้ากัน ฮะ
เราก็จะเตรียมทูน่ามาได้เลย
อ่า
นะคะ
ข้าวคั่วใส่ตอนไหนครับ
สุดท้ายสุด
อ๋ออ๋อเอาไว้ก่อนนะ
ใช่เพราะว่าเขาจะดูดซึมน้ำดูดซึมอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเราใส่สุดท้ายก่อนที่จะทานดีกว่า
ครับ อืม อ่าทูน่ามาแล้วทูน่าจัดการไงกับทูน่าดีครับ
จริงๆเอาให้ยีนิดหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้ปกติเรามาจากกระป๋องมันจะเป็นก้อน
ยียังไงอะ
ซ่อมค่ะซ่อม
อ๋อใช้ส้อมนะฮะ
จะใช้นิ้วเหรอ
<laughs> ยีนะฮะ
เอาเอา ยีนิดหน่อยให้มันแตกพอแตกให้ดูน่าทาน
ขั้นตอนยีก็ทำไงก็คือขยี้ขยี้ไปอย่างนี้แหละฮะอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นิดหน่อยนะฮะ
นิดหน่อยใช่ใช่ใช่ คือให้พอเขาแตกจากก้อนใหญ่แค่นั้นแหละ
อ่าอ๋อไม่ได้ละเอียดมาก
ไม่ได้ละเอียดมาก
ใส่เลยใช่ไหมฮะ
ใส่เลย
เหรอทั้งหมดเลยเหรอครับ
ได้ค่ะ เราปรุงมาแล้วเรียบร้อยเราชั่งมาแล้วปริมาณที่เหมาะสม
แล้วก็ อ่า คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันแค่นี้เลยค่ะ
ฮะต้องเอาไปตั้งไฟอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องเลยถึงบอกว่าอันนี้เหมาะสมกับคนที่เวลาน้อย
โอ้ง่ายมาก
ต้องการเมนูที่สุขภาพดี
ฮะ
รสชาติจัดจ้าน
อ่า
ได้เลยอันเนี้ย
ครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะพอเรา happy กับตรงนี้เนี่ยเราใส่ข้าวคั่วได้เลย
ฮะ ข้าวคั่วเลยนะฮะ
นะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้มี
ข้าวคั่วเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับอาหารที่เป็น พวกลาบน้ำน้ำตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะใส่ทำไมทำไมเลือกมาใส่ในทูน่านี้ด้วยฮะมัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เราก็ concept ใกล้ๆใกล้ๆกับเราเวลาเราทำลาบทำยำนั่นแหละค่ะ
ครับอืม
คือจริงๆใส่ข้าวคั่วหนึ่งมันหอม
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะสองจริงแล้วชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่าให้มันมีอะไรกรึบๆมันมีรสชาติมันมีเสน่ห์ของเขาเป็น
อ่า ครับ
texture ที่แตกต่าง
ครับเอาใส่ข้าวคั่วจริงพอใส่เนี่ยพอเริ่มคนปุ๊บข้าวคั่วก็ทำให้หอมขึ้นมาอีก
นะคะ
step หนึ่ง
ใช่ใช่
อ่า เรียบร้อย อ่ะงั้นเราขั้นตอนการจะเสิร์ฟและตกแต่งแล้วเพราะอาหารของเรานอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วต้องสวยงามด้วยอันนี้ก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งครับเอ๊ะเห็นมีสองแบบครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ซ่าไม่เตรียมให้สองแบบครับคืออันนี้คือยังไงฮะ
ใช่ปกติถ้าเราหาใบชะพูง่ายๆใช่ไหมคะเราใส่เป็นใบชะพูก็ได้ก็เป็นเมี่ยง
ครับ อ่า อ๋อ
เป็นเมี่ยงแบบเมี่ยงจริงๆใช่ค่ะห่อให้สวยงาม
ยังไงนะฮะห่อไปเลยใช่ไหมฮะ อ่า แล้วทางนู้นล่ะครับอาจารย์ซ่านั้นเตรียมไว้นั่น
อันนี้ก็เป็นผักกาดผักสลัดธรรมดาจริงๆแล้วถ้าบางทีเราหาใบชะพูไม่ได้ทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เป็นผักผักสลัดธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นผัก
ครับ ฮะ อ๋อ
กาดแก้วผักอะไรก็ได้ผักกาดหอมก็ได้
ใครไม่ชอบกลิ่นของใบชะพลู
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ใบอะไรที่ชอบเลย
เป็นทางเลือกถูกต้อง
ฮะ
นะคะคอนเซปต์เดียวกัน
งั้นเวลาเสิร์ฟอันนี้ก็ยังไงฮะตักเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นหน้าตางามๆแบบนี้ขอชิมนะครับอาจารย์ซ่าอ่าดูซิว่ารสชาติจะเป็นไง
เอาเลยค่ะแม่ กลิ่นนี่มาเลยนะคะอยู่ใกล้
แน่นอนเลยครับ เมี่ยงใบชะพลูเวลามาปุ๊บเขาห่อไว้แล้วก็จัดการผมใช้มือเลยนะ
ๆเอาเลยค่ะเต็มที่ต้องระวังโซเดียมที่เกลือที่มือนิดนึงนะคะอาจจะมีขี้มือนิดหน่อย
ครับ คน <laughs> ไม่เป็นไรเป็นโซเดียมที่ดีฮะ
อ่าโอเคได้ได้ไม่ว่ากัน
<laughs> ครับคนที่มีความเสี่ยงสโตรกเนี่ยเลือกรับประทานอาหารยังไงดีครับอาจารย์ซ่า
จริงๆแล้ว basic อะนะคะเขาก็จะมีคำพูดที่ฮิตๆนะคะ
อื ม
พืชสดลดเกลือเนื้อน้อยด้อยไขมันแล้วก็น้ำตาลต่ำถูก
อืม อืม อื ม
เป็นไงคะ
อืม
เผ็ด
อืม
<laughs> รสชาติกลมกล่อม
อร่อยมากฮะ
อร่อยมากเลย
อืมคำใหญ่เกิน
จริงๆเนี่ยขั้นตอนหรือว่าวิธีการปรุงอาหารอีกแบบหนึ่งที่เราจะช่วยได้นะคะนอกจากเรามาทำยำแล้วเนี่ยมันยังมีพวกต้มนึ่งก็ได้ยำใช่ไหมคะลวกก็ได้หรือย่างหรืออบก็ได้นะคะเมนูพวกนั้นก็การปรุงอาหารที่ไขมันต่ำ
อืม อืม ฮะ
เราก็ใช้ได้เราก็จะเลี่ยงอะไรที่มันเป็นพวกผัดผัดหรือทอดทอดก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม คือคนที่เป็นสโตรกเนี่ยอาการจริงๆคือเส้นเลือดในสมองมันจะแตก
ใช่อาจจะมีจากตรงนั้นใช่ก็คืออาจจะสมองบางส่วนไม่ได้รับเลือดหรือได้รับเลือดไม่เพียงพอ
ครับ ครับ ก็จะเสียหายใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบางคนที่เป็นมากๆอาจจะมีอาการอ่อนแรง
ครับ อืม อ๋อ
ก็ตรงนั้นเราต้องระวังนั้นคือถ้าเขามีอ่อนแรงแล้วเขาทานไม่ได้นั้นก็อาจจะต้องเป็นอาหารเฉพาะทางหรืออาหาร
ครับ อื
แบบของเหลว
มฮะ
นะคะอย่างคนที่อยากจะลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้เหมาะสมไม่มีปัญหา
ครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าเราเลือกทูน่าหรืออาหารที่มีไขมันน้อยเนี่ยดูแลตั้งแต่ตอนต้นมันจะไปช่วยยังไงฮะมันจะทำให้เส้นเลือดที่สมองมันมันไม่ตีบก่อนหรือมันจะไม่แตกก่อนเวลาควรหรือแข็งแรงขึ้นได้ยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆเราพยายามที่จะลดปัจจัยเสี่ยง
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้เราบอกปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็คือความดันสูงใช่ไหมคะเราถึงพยายาม
อืม ครับ
control เรื่องเกลือหรือโซเดียม
อืม ครับ
นะคะอีกอันนึงปัจจัยเสี่ยงก็คืออาจจะเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง
อืม
นะคะเพื่อไขมันในเลือดสูงปุ๊บก็คือการบางทีบริโภคไขมันที่ไม่ดีต่อเส้นเลือดหรือมีอันตรายมันก็จะไปเป็นผนังอยู่ในหลอดเลือดของเรา
ครับ อืมแทนผนังหลอดเลือดถ้าตัดดูควรจะกลมใหญ่อย่างนี้มันก็ตีบตีบลง
ที่มัน ไม่มีอะไรมาบล็อกถูกต้องเพราะฉะนั้นบางทีเราทานอาหารที่มันมันมากหรือคอเลสเตอรอลสูงหรือมีไขมันที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเริ่มก่อเป็นเป็นไขมันก้อน
อ๋อฮะ ครับ อ่า แทนที่จะอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเหลือเท่านี้
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ใช่
เลือดก็
ค่ะ
เดินไม่ค่อยสะดวกความดันก็ต้องสูง
รู้ค่อยสะดวกที่อันตรายสำหรับสโตรกก็คือบางทีไอ้ไขมันก้อนนี่มันจะหลุด มันไม่อยู่นิ่ง
อ๋อ มันก็หลุดเป็นชิ้นๆไหลไปไงแล้วไป
หลุด ถูกแล้วตรงนั้นไปบล็อกไงคะ
อ๋อ
พอเกิดการบล็อกปุ๊บเลือดที่อยู่ฝั่งอื่นๆหรือที่หัวสมองเมื่อไปถึงเลือดเส้นเล็กๆเนี่ยก็จะไม่เดิน
ฮะ ครับ อ๋อ อ๋อที่บางทีบอกว่า
ซึ่งตรงนั้นที่อันตราย
เหมือนกับมีลิ่มเลือดอะไรไปอุด
ถูกต้องใช่เลยค่ะ
มันคือไอ้เศษพวกนี้ไปอุด
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็คืออาหารพวกนี้ค่ะช่วยได้
อ๋อ ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นดูอาจจะเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าโดยหลักการเป็นแบบนี้เอาวิธีคิดอย่างเงี้ยไปสร้างสรรค์เมนูเมนูใหม่ของผู้ชมก็ได้
ถูกต้อง
เลือกไขมันต่ำๆพอพูดถึงเรื่องไขมันเนี่ยผมเลยนึกถึงไขมันในเนื้อสัตว์ครับเพราะว่าบางทีเรารับประทานเนื้อสัตว์เราอาจจะอ้าวบางเออปลาปลาตลอดไปก็
ค่ะ ค่ะน่าเบื่อ
ก็เบื่อขออย่างอื่นบ้างได้ไหมทีนี้พอเนื้อเนื้อติดมันจะอร่อยไงมันจะนุ่มไงอ่าก็เลยเอาตัวอย่างมาว่าอ้าวถ้าเป็นเนื้อไก่นะครับสามประเภทสามแบบเนี่ยซึ่งเป็นไก่ยอดนิยมเลยเราชอบกันมากมีไก่ย่างไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะฮะ
ใช่ใช่ อันนี้เรารู้ถูก ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกค่ะ
ดูว่าให้ให้อาจารย์ซ่าช่วยบอกหน่อยคุณจะเลือกแบบไหนอันนี้
ให้พี่เดาก่อนดีกว่า
ว่าอะไรฮะ
ว่าแบบไหนไขมันน้อยที่สุด
โอ้ยชัวร์ไก่ต้ม เออไก่ต้มอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะเป็นการปรุงโดยไม่มีไขมันไม่มีน้ำมันอะไรเลยนี่ใช่ไหมฮะ
เออ แน่ใจเหรอ อ่ะ ค่ะ อ่าฮะเกือบจะถูกเกือบจะถูก
คือเกือบเหรอ อ้าวก็แปลว่าผิดสิ
ปลอบใจปลอบใจ
อ๋อเหรอ
ไม่จริงๆแล้วไขมันที่อาจจะน้อยที่สุดจริงๆในรูปแบบไก่ย่าง
อ๋อเหรอ
นะคะถ้าเป็นไก่หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมีไขมันเนี่ยไก่ย่างประมาณแปดกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัม
แปดกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมอันนี้ปริมาณไขมันของไก่ย่างเอาแล้วไก่ต้มอ่ะไก่ต้ม
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ไก่ต้มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้า เก้า กรัมต่อร้อยกรัม
อ๋อจะ เยอะกว่านิดนึง
นิดเดียว
อันนี้ผมเลือกหน้าอกเลยนะส่วนหน้าอกนะที่มันน้อยแล้วนะไม่ใช่เนื้อน่องนะ
ใช่ใช่ อ่าถูกต้องค่ะแต่พอดีเนี่ยบางทีวิธีการทำของเขาเนี่ยมีส่วนกับการที่มีไขมันเท่าไหร่ยกตัวอย่าง
อ๋อคืออ๋อฮะ
ถ้าเป็นไก่ย่างใช่ไหมคะถ้าเราย่างด้วยหนังเนี่ยยังมีหนังอยู่เนี่ยไขมันในหนังมันจะเหมือนละลายและซึมออกบ้างหรือหยดเวลาเรา
ครับ อืม ฮะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ย่างนึกออกไหม
น้ำมันหยดติ๋งติ๋งเลยติ๋งติ๋งปุ๊บ
ใช่ใช่ซึ่งตรงนั้นคือไขมันก็ออกไปบางส่วน
อ๋อฮะ
ถูกไหมคะแต่บางทีเราต้มเนี่ยต้มมากๆยิ่งต้มแล้วเราไม่ได้ช้อนน้ำมันออกอย่างเงี้ยน้ำมันก็ยังวนเวียนอยู่ในซุปหรือวนเวียนอยู่ในเนื้อไก่
ครับ อืม ซึมอยู่ในเนื้อไก่
ใช่ใช่
อ๋อไก่ย่างก็เลยมีปริมาณไขมันน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เออฝั่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็สูงตลอดเวลา
อันนี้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 เต็มเต็มนะฮะ
<laughs> อันนี้เต็มเต็ม
อันนี้จัดเต็มเลยนะฮะ
อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะปริมาณไขมันซึ่งบางคนบอกเอ้ยเราไปทอดแบบน้ำมันน้อยจะดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วนะน้ำมันน้อยหรือน้ำมันมากเนี่ยน้ำมันไขมันก็ยังดูดซึมเข้าไก่ในปริมาณที่เท่าๆกัน
ฮะ อ๋อ เออได้ไหมได้ไหมอย่างนั้นใช่ไหม อ๋อถึงจะเทคนิคอะไรก็ตามเอาไฟแรงสุดนะใส่แป๊บเดียวนะขึ้นนะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ดูดซึมปื๊ดเหมือนกัน
ก็ก็ไม่เกี่ยว ฮะเผลอๆข้างในแดงไม่สุกอีก
ใช่ใช่ ถูกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยเราเลือกแบบสองอย่างนี้จะดีกว่าเป็นแบบต้มหรือย่างก็ได้นะคะ
<laughs> อ่า ครับ ครับอืมแต่ถ้าน้อยสุดคือย่าง
แบบย่างค่ะ
นี่ก็คือในช่วงแรกที่นำเมนูอาหาร เมี่ยง ทูน่าสไปซี่